ค่ะ
ค่ะนิชาค่ะ
สุมิตาค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกลยุทธ์ลดต้นทุนการขนส่งค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ต้นทุนการขนส่งเนี่ยมีความสำคัญกับทุกธุรกิจเลย และต้นทุนการผลิตนะคะ ยังส่งผลต่อต้นทุนรวมของผลิตภัณฑ์และก็บริการด้วยค่ะ
ส่วนผู้ประกอบการในการขนส่งนะคะ ไม่ว่าจะมากน้อยเพียงใดจะขึ้นอยู่กับปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดราคาค่าขนส่งค่ะ
เราไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
โครงสร้างต้นทุนของผู้ประกอบการการขนส่งมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ต้นทุนคงที่ เป็นต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตามปริมาณการขนส่ง เช่น ค่าเช่าสถานที่จอดรถ เงินเดือนพนักงานขับรถ เป็นต้น สอง ต้นทุนผันแปร เป็นต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายที่มีการเปลี่ยนแปลงตามปริมาณการบริการการขนส่ง เช่น ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ค่าซ่อมแซม เป็นต้น สาม ต้นทุนรวม เป็นต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายที่เอารวมต้นทุนคงที่ และต้นทุนผันแปรเข้าด้วยกัน ถือเป็นต้นทุนการบริการการขนส่งทั้งหมด ทั้งนี้รวมถึงต้นทุนเที่ยวกลับด้วย ผู้ประกอบการจำเป็นต้องวางแผน กำหนดกลยุทธ์ต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และลดต้นทุนในการขนส่ง ซึ่งมี ห้า กลยุทธ์ดังนี้ หนึ่ง กลยุทธ์การใช้พลังงานทางเลือก โดยการปรับเปลี่ยนพลังงานที่ใช้ในการขนส่ง จากน้ำมันดีเซลหรือเบนซิน เป็นไบโอดีเซล หรือแก๊ส ซี เอ็น จี ซึ่งการใช้แก๊ส ซี เอ็น จี นั้นจะประหยัดกว่าการใช้น้ำมัน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง กลยุทธ์การปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งแบบใหม่ เป็นวิธีการขนส่งแบบผสมผสาน การขนส่งตั้งแต่สองรูปแบบขึ้นไป โดยอยู่ภายใต้สัญญาหรือความรับผิดชอบของการขนส่งรายเดียว สอง โครงสร้างของรูปแบบของการขนส่งแบ่งออกเป็น ห้า ประเภท คือ หนึ่ง การขนส่งทางบก สอง การขนส่งทางรางหรือการขนส่งทางรถไฟ สาม การขนส่งทางน้ำหรือทางเรือ สี่ การขนส่งทางอากาศหรือการขนส่งทางเครื่องบิน ห้า การขนส่งทางท่อ
สาม กลยุทธ์ศูนย์กระจายสินค้า การหาที่ตั้งรวบรวมและกระจายสินค้าตามยุทธศาสตร์ต่างๆ โดยศูนย์กระจายสินค้าจะช่วยลดต้นทุนในการขนส่งได้ เนื่องจากการขนส่งตรงถึงลูกค้าในต่างจังหวัดโดยไม่มีศูนย์รวบรวมพักสินค้า ทำให้ส่วนใหญ่ต้องขนส่งเที่ยวเปล่ากลับหรือขนส่งไม่เต็มคัน มีโครงข่ายกระจายสินค้าทำหน้าที่รวบรวมสินค้าให้เต็มคันรถหรือจัดพาหนะให้เหมาะสมกับจำนวน และสอดคล้องกับสถานที่ส่งมอบสินค้า สี่ กลยุทธ์การขนส่งสินค้าทั้งเที่ยวไปและกลับ การเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งด้วยการรถวิ่งเที่ยวเปล่า เพราะการขนส่งโดยทั่วไปเมื่อขนส่งสินค้าเสร็จจะตีรถวิ่งเที่ยวเปล่ากลับ ซึ่งส่งผลให้เกิดต้นทุนการประกอบการ เพิ่มสูงขึ้นโดยเปล่าประโยชน์ โดยต้นทุนที่เกิดขึ้นนั้นเป็นต้นทุนที่ไม่ก่อให้เกิดมูลค่า และผู้ประกอบการยังต้องแบกภาระจากต้นทุนเหล่านี้ ห้า กลยุทธ์การใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อมาช่วยลดต้นทุนโลจิสติกส์และเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่ง คือระบบบริหารจัดการการขนส่งสินค้า ที เอ็ม เอส ซึ่งเป็นเครื่องมือในการวางแผนการขนส่ง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของธุรกิจการขนส่ง ซึ่งคือความรวดเร็วและต้นทุนที่ประหยัดที่สุด ประโยชน์ที่ได้รับจากการใช้ระบบ ที เอ็ม เอส ลดความผิดพลาดจากคนโดยใช้ระบบอัตโนมัติแทน ติดตามปัญหาการทุจริตในการจัดส่ง ด้านความปลอดภัยและกฎหมายในการใช้รถใช้ถนน เพิ่มความพึงพอใจและความไว้วางใจให้กับลูกค้า สามารถดูภาพรวมการกระจายสินค้าในจุดเดียว และยังเป็นข้อมูลในการประเมินประสิทธิ ดังนั้นผู้ประกอบการการขนส่งจึงจำเป็นต้องพิจารณาจากหลากหลายปัจจัยที่จะช่วยให้ลดต้นทุนในการขนส่ง เพื่อไม่ให้ไปกระทบต่อต้นทุนรวมของผลิตภัณฑ์และการบริการของธุรกิจ หัวใจหลักของธุรกิจการขนส่ง คือความรวดเร็วและต้นทุนที่ประหยัด
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอที่รับชมไป
พวกเราหวังว่าทุกท่านจะได้นำความรู้ไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ